ท่านผู้ชมที่เคารพครับ พบกันอีกครั้ง ครั้งก่อนโน้นผมได้กราบเรียนว่า จะนำของแปลกๆมานำเสนอท่านผู้ชม เช่นลิเกป่า เพลงตันหยง แต่เอาไปเอามาก็เวียนมาลงที่โนรานั่นแหละครับ เมื่อสักสองเดือนมาเนี่ย มีท่านผู้หนึ่ง แนะนำให้ผมรู้จักกับโนรา โนราท่านนี้อายุหกสิบกว่า เมื่อหลายปีมาแล้วท่านมีชื่อเสียง แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีใครรู้จักท่านเลยครับ ผมก็ไปดูท่านรำโรงครู ที่อำเภอนาทวีโน้น พอผมไปดูแล้วผมติดใจ ทุกท่านก็คงทราบว่าผมรำโนราเป็น แล้วไปดูโนราเนี่ย ผมก็ติดใจ ก็คุยกัน ปรากฏว่า ท่านไม่ได้อยู่ที่นาทวีหรอกครับเดิม อยู่ที่อื่น เดี๋ยวนี้ไปตั้งหลักแหล่ง ไปสร้างสวนทำนาอยู่ที่นาทวี ท่านนั้นก็คือโนราถ้ำ พูนแก้วนะครับโนราถ้ำ เดิมอยู่แถวระโนดโน้นเป็นลูกศิษย์โนราจ้ายบ้านปากเหมืองอำเภอระโนด เรียนกับโนราจ้ายพักหนึ่ง ก็ไปอยู่กับโนราเลื่อน โนราเลื่อนทะเลน้อยนะครับ ครั้งที่แล้วนะท่านดูญาติโนราเลื่อน คือโนราลั่น นะครับครั้งที่แล้วนะ ดูโนราลั่น ญาติโนราเลื่อน วันนี้ ท่านผู้ชมจะได้ชมลูกศิษย์โนราเลื่อน ที่จริงโนราถ้ำหรือพี่ถ้ำเนี่ยครับ ท่านสองครู คือเดิมเรียนกับนาจ้ายคือโนราจ้ายบ้านปากเหมือง อำเภอระโนดจังหวัดสงขลา พอเรียนอยู่ได้พักหนึ่งก็ไปต่อวิชากับโนราเลื่อนเพราะวิชาของโนราถ้ำนะครับจะมีสองครู คือโนราจ้ายกับโนราเลื่อน พี่ถ้ำมาอยู่ที่นาทวี ก็ตั้งคณะขึ้นอีกครับ รำแต่โรงครูในบริเวณ อำเภอนาทวี ในฝีมือ พี่ถ้ำหรือโนราถ้ำเนี่ยครับโนราถ้ำพูนแก้วเนี่ยเป็นอย่างไร นะครับ เชิญชมครับ พี่ทำนั่งเถอะครับ ท่านนายครับ ดูโนราอายุหกสิบสองปีนะครับพี่ธรรม ลูกศิษย์นาจ้ายปากเหมืองครับนาเลื่อนทะเลน้อยนะครับ หลายท่านอาจจะสงสัยว่า ช่วงสุดท้ายที่น้าถ้ำรำน่ะ รำอะไร เดี๋ยวไปใกล้ๆปีบ้าง เดี๋ยวออกออกมาไกลปีบ้าง ที่หน้าถ้ำรำช่วงสุดท้ายนะครับเรียกว่ารำเพลงเพลงปี่ ท่านที่มีอายุสักหกสิบปีนะครับ ไม่ว่าจะอยู่พัทลุงก็ดีตรังก็ดีหรือนครสงขลา ถ้าท่านเคยดูท่านขุนอุปถัมภ์นรากรหรือโนราพุ่มเทวานะครับ ท่านเคยเห็น ท่านขุนรำเพลงปี่ คงจะจำกันได้ วันนี้ดูหน้าถ้ำ อาจจะคนละรูปแบบแต่พอเรามาดูฝีมือพี่เอาตัวพี่ธรรมนะครับมาดูฝีมือพี่ธรรม ก็ไม่ใช่ย่อย สิ่งเหล่านี้แหละครับซึ่งเราต้องรักษาวันนี้ผมเน้นเฉพาะ ให้พี่ธรรมรำเพลงปี่ ตอนต้นที่พี่ธรรมออกมารำนะครับเริ่มตั้งแต่เพลงโคเพลงเพลงโคคือถ้าออกจากม่าน เพลงโคเพลงเดินเพลงนาฏ ผมเคยกราบเรียนท่านผู้ชมว่า ยุคก่อนโน้นนะครับ เมื่อนานมาแล้ว โนราโรงโนรามีเสาสี่เสาเปิดโล่งสี่ด้าน แต่ยุคพี่ถ้ำรำนะครับ โรงโนราแบ่งเป็นสองส่วนแล้ว คือส่วนหน้าสำหรับรำและส่วนหลัง สำหรับ แต่งตัว ของผู้รำ เมื่อ โรงโนราแบ่งเป็นสองส่วนคือส่วนหน้าสำหรับรำและส่วนแต่งตัวก็เริ่มมีม่าน หรือมีฉากเพราะฉะนั้นตอนที่พี่ถ้ำเริ่มรำนะเขาเรียกว่าท่าออกจากม่าน พอออกจากม่านแล้วมารำเพลงโคทำไมเรียกเพลงโคล่ะครับ ท่านผู้ชมลองนึกถึงการเชิดโคหรือเชิดพระอิศวรของหนังตะลุงนะครับ การเชิดโคเชิดอิศวรของหนังตะลุงน่ะ จังหวะหรือทำทำนองการเชิดโคนะเหมือนกับพี่ทำรำตะกี้ไหมครับที่ออกมาถึงปั๊บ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 เด่งทุงนั่นแหละครับ อันนั้นเรียกว่าเพลงโคการออกการเชิดพระอิศวรภาษาบ้านเราออกพระอิศวรของหนังตะลุงน่ะ บางท้องถิ่น บางจังหวัดเรียกว่าออกโค พระอิศวรกี่โคนี่ครับออกโคหรือเพลงโคนะครับ นั่นตอนต้นแล้วตอนสุดท้าย พี่ถ้ำก็รำเพลงปี่ เรื่องเพลงปี่นี่ครับ ท่านขุนท่านบอกว่า เป็นตอนที่ นางผีเสื้อสมุทร หลงเสียงปี่พระอภัยจะจริงหรือเปล่าไม่รู้แต่ถ้าผีเสื้อสมุทรพี่ถ้ำนี่เป็นนางผีเสื้อไม่ไหวเพราะนางผีเสื้อนี่ตัวใหญ่เหลือเกินนะฮะ เป็นเพลงเกี้ยวปี่ เป็นการโชว์ลีลาการรำของหัวหน้าคณะในสมัยโบราณโนราทุกคณะแหละครับชอบรำเพลงนี้เพราะถือว่าเป็นการโชว์ฝีมือชั้นสูง นะครับของหัวหน้าคณะ นี่อีกนิดนะครับที่เกี่ยวกับพี่ถ้ำหลายท่านสงสัยว่า มือขวานี่ครับของพี่ถ้ำทำไมมีเล็บอยู่แค่สองเล็บ มือขวาของพี่ถ้ำนะครับทำไมมีเล็บอยู่แค่สองเล็บ เมื่อก่อนมีเล็บครบหรอครับ มีนิ้วดีแหละแต่ตอนหลังถูกเลื่อยวงเดือนครับตอนที่พี่ถ้ำทำงานก่อสร้าง โดนเลื่อยวงเดือนไปได้หลายนิ้วนะครับนี่ เหมือนมีเล็บอยู่แค่สองเล็บ ไม่ใช่โนรามีเล็บไม่ครบหรอกครับครบ ครบทั้งสิบเล็บทั้งข้างละสี่สี่นิ้วเลยครับแต่บังเอิญโดนเลื่อยวงเดือนพี่ถ้ำ ครับ อันนี้คือเรื่องของวันนี้ นอกจากนี้ผมมีเรื่องจะกราบเรียนท่านผู้ชมอีกหลายประการ เกี่ยวกับกิจกรรมของศูนย์วัฒนธรรม จังหวัดสงขลาและศูนย์ศิลปะวัฒนธรรมวิทยาลัยครูสงขลาประเด็นแรกนะครับ งานประจำปีคือวัฒนธรรมสี่ภาคหลายท่านถามว่าอาจารย์สาโรจน์เริ่มเมื่อไหร่เล่าปีนี้มีอะไร เริ่มวันที่หนึ่งสิงหาคมถึงเจ็ดสิงหาคมและปีนี้อุบลมีร้อยเปอร์เซ็นต์กับปีที่แล้วติดงานสองร้อยปีเมืองอุบลปีนี้มา ภาคเหนือเชียงใหม่มาแน่ภาคกลางก็พี่หวังเตะมานะครับแล้วยังมีอีกเยอะรายการปีนี้นั่นประเด็นแรกประเด็นที่สองนะครับเราได้รับ เงินสนับสนุนจากสำนักงานคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติให้จัดประกวดหนังตะลุงของภาคใต้ เพื่อชิงโล่ของสำนักงานคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติไม่ใช่ประชันนะครับไม่ได้ประชัน ประกวดคือให้หนังแสดงคืนละหนึ่งคณะหนึ่งคณะ มีกรรมการให้คะแนน ไม่เกี่ยวกับ ผู้ผู้ชมจะมีมากหรือน้อยไม่สำคัญสำคัญอยู่ที่ศิลปะดี ของผู้เชิดของนายหนังมีกรรมการอย่างน้อยห้าท่านในคะแนนกรรมการก็ล้วนแต่ผู้ทรงคุณวุฒิ นอกจากชิงโล่แล้วนะครับ ค่าใช้จ่ายในการแสดงมาแสดงก็มีเงินรางวัลก็มีและที่สำคัญนะครับหนังคณะใดชนะนะครับจะเป็นหนังที่ได้ขึ้นทะเบียน ของสำนักงานคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติเมื่อไรกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติต้องการหนังตะลุงไปแสดง ก็จะเอาหนังคณะนี้แหละครับ ไปแสดงไม่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศ นอกจากนั้น เรายังมีประกวดโนราประกวดโนราให้ศูนย์วัฒนธรรมนครเป็นเจ้าของเรื่องประกวดหนังตะลุงนี่ผมเป็นเจ้าของเรื่อง นะครับ แล้วนอกจากนั้นอีกยังมีอีกเยอะกิจกรรมปีนี้ที่เราได้รับเงินสนับสนุนจากสำนักงานคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติยังมีประกวดเล่านิทานพื้นบ้านประกอบการแสดงระดับประถมมัธยม เล่านิทานพื้นบ้านประกอบการแสดงเดี๋ยวผมจะแจ้งไปยังโรงเรียนต่างๆแล้วอันต่อไปประกวดดนตรีไทยระดับ ประถมและมัธยม นะครับเล่นดูเด่นประกวดดนตรีไทย อันนี้ประกวดระดับจังหวัด ทุกจังหวัดในสิบสี่ภาคใต้และทุกจังหวัดทั่วประเทศประกวดระดับจังหวัดเสร็จมาประกวดระดับภาค สงขลาเป็นเจ้าภาพ ไม่ได้ประกวดเป็นวงนะครับประกวดเด่นเป็นชิ้นชิ้นเช่นซอเช่นระนาด เช่นขิมจะมีกี่ชิ้นนั้นเดี๋ยวผมจะแจ้งไปอีกแล้วครับ รายการประกวดเหมือนกัน ค่าใช้จ่ายในการเดินทางมีพร้อมรางวัลมีพร้อมโล่ก็มีพร้อมจากสำนักงานคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาตินะครับ อย่างนอกจากนั้นอีกยังมีอีก ปีนี้ นโยบายของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับนโยบายการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สนับสนุนกีฬาพื้นบ้าน เขาก็ให้ถ้วยเรามานะครับให้ถ้วยมาการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยรัฐกรุงเทพไม่ใช่ที่หาดใหญ่แล้วครับแต่ประสานกับหาดใหญ่ ให้แข่งกีฬาพื้นบ้านเช่นวิ่งกะลาเคยเห็นไหมครับวิ่งกะลาที่เราเอากะลามะพร้าวตัวเมียที่ครับที่มีรูนะฮะ แล้วมีเชือก มีเชือก จับเอาสองกะลาสองซีกแล้วเท้าหนีบ แล้วก็วิ่งวิ่งกะลา วิ่งกระสอบวิ่งม้าศึกวิ่งช้างศึก ชักเกยออะไรอีกหลายอย่างรวมแล้วสิบอย่างสิบชนิดผมว่าจะแจ้งไปอีกชิงถ้วย ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ผมแข่งช่วงนู้นช่วงสิงหาโน่นแหละครับ นี่กิจกรรมย่อๆที่จะเล่าให้ฟัง นะครับว่าศูนย์ศิลปะวัฒนธรรมวิทยาลัยครูสงขลาซึ่งผมรับผิดชอบและกิจกรรมของวิทยาลัยครูสงขลามีอะไรบ้างในปีนี้ซึ่งจะแจ้งไปยังโรงเรียนต่างๆจะโฆษณาที่นี่แล้วก็ ทางสถานีสถานีวิทยุนะครับสำหรับ วันนี้นะครับ คงจะแค่นี้ โนราท่ำชมกันใหม่เดือนหน้านะครับยังมีอีกวันนี้เพียงแต่รำโชว์ท่านผู้ชมครับขั้นสุดท้ายนี้ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการศูนย์ประชาสัมพันธ์ท่านหัวหน้าสถานีคนใหม่คือคุณวิเชียร ท่านเจ้าหน้าที่ทุกท่านและขอบพระคุณท่านผู้ชมที่ติดตามชมรายการของผมตลอดพบกันเดือนหน้าครับ